ได้เวลาออกไปดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ทริปนี้เราจะไปเที่ยว Lake Tahoe กัน
ตอนนี้7โมงเกือบครึ่งแล้วของวันที่ 30 ตุลา พวกเรากำลังจะบินไปเที่ยว Lake Tahoe กัน เดี๋ยวบินไปลงที่โอ๊กแลนด์
ไปหาออย
อันนี้เป็นทริปแรกตั้งแต่ที่โควิดระบาด แล้วเราได้มาใช้บริการเครื่องบิน อันนี้คือบรรยากาศภายในสนามบิน Ontario Airport
ใช้ตั๋วที่แรกที่คืนตอนโควิด
ใช่ นี่คนก็น้อยนะ ดีแล้วล่ะ ที่นั่งให้แบบเว้นที่เว้นที่แล้วก็นี่มีเจลล้างมือให้ตลอดทางเลย อันนี้ตู้ใหม่ที่มีที่สนามบิน เป็นแบบตู้ขายหน้ากากขายเจลแอลกอฮอล์ได้เวลา boarding แล้ว
ใช้เวลาบินประมาณ 50 นาทีก็ถึงแล้วสนามบินโอ๊กแลนด์ พี่ตุ๊กตาบินมาจากเบอร์แบงก์
มาแล้ว ออยมาแล้ว พร้อมรถใหม่เลย บ่าย 2มาถึงโรงแรมเรียบร้อย โห นี่แบบ
นี่คือ
ที่พักอย่างดี และอันนี้ก็อีกห้องหนึ่ง ไหมมีเตาผิงด้วย
เช็คอินเรียบร้อยได้เวลาหาของอร่อยกิน Basecamp Pizza เป็นพิซซ่าชื่อดังตั้งอยู่แถวๆโรงแรมที่เราพัก อร่อยมาก ท้องอิ่มแล้วได้เวลาเริ่มทัวร์ โรงแรมที่เราพักอยู่ทางฝั่ง south ของ Lake Tahoe วันนี้พวกเราจะไปดู sunset กันที่ Sand Harbor
ตอนนี้5โมงเย็นแล้วเรามาอยู่ตรง Sand Harbor มารอดูพระอาทิตย์ตก เดี๋ยววันนี้จะ sunset ตอน6โมงนะโอ้โรแมนติกจริง Sand Harbor ยาม sunset สวยจังเลย วันนี้วันเสาร์ที่ 31 ตุลา ทัวร์เรากำลังเริ่มต้นแล้วแวะมาที่นี่ก่อน Visitor Center
เมื่อวานเราขับจากที่พักวนทางขวามาถึง Sand Harbor วันนี้เราก็จะขับต่อวนจากเหนือสุดลงมาทางซ้ายกลับมาถึงที่พัก
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงเมือง Crystal Bay เมืองนี้คือเป็น borderline ที่อยู่เหนือสุดของตรง Lake Tahoe นะ เป็น borderline ของแคลิฟอร์เนียกับเนวาดา เราก็เลยจอดรถเพื่อที่จะมาถ่ายป้ายแคลิฟอร์เนียกับเนวาดา แต่ว่าไม่ได้เข้าไปในเมืองของเขา เพราะว่าเมื่อกี้ที่แวะไป Visitor Center นี่คือ เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงเมืองนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นแต่แบบคาสิโนอะไรอย่างงี้ นี่ไงป้ายแคลิฟอร์เนีย และอันนี้คือป้ายเนวาดา ตรงนี้คือเส้น border นะนี่เราอยู่ตรงจุดกึ่งกลางแบ่งสองรัฐเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ฝั่ง North นี่ดีมากอ่ะ ชอบ วิว Lake Tahoe จากตรง Common Beach โห สวยจังเลย ตรงนี้มีที่ให้เช่า สำหรับเล่นคายักกับ paddle boarding ด้วย เสียดายอ่ะ ไม่มีเวลาอยากเล่นนะ แล้วก็เห็นใบไม้เปลี่ยนสี ตรงนี้มีสวนสาธารณะเล็กๆ แล้วก็ฝั่งนู้นข้างบนเดินขึ้นไปข้างบนก็เป็น เมืองมีร้านค้าร้านอาหารดีอะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนของ Winter Olympic แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะว่ามีอะไรกัน ด้านในก็จะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร แล้วก็เป็นแบบมีที่เล่นสกีด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังปิดอยู่ นี่เลยเจอแล้ว ป้ายที่ เราต้องการจะมาถ่ายรูป แล้วก็ข้างหลังยังมี snow อยู่เลยนะ น่าจะเป็น snow เทียมอะ เรามาถึง Emerald Bay แล้ว อากาศไม่หนาวเลย ร้อนมาก แต่ว่าสวยมาก คนเยอะมากด้วย
จากตรงที่จอดรถของ Emerald Bay ถ้าเดินออกมาอีกนิดนึง จะถึงตรงจุดที่เรียกว่า Emerald Bay Lookout ตรงนี้จะมองเห็นวิวคนละแบบกับตรงที่จอดรถเมื่อกี้นี้เลย
ตอนนี้เราอยู่ตรง ด้านหน้าทางเข้าของ Eagle Falls Trailhead ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือ Emerald Bay อันนี้จุดนี้ ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วเรามาถึง Eagle Falls แล้ว แต่เมื่อกี้ถามคนก่อนหน้าเขาบอกว่าไม่มีน้ำ จะเดินไปน้ำตกนี่ประมาณ 20 นาที แล้วก็ถ้าเกิดเดินไปถึง Eagle Lake ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้4 โมงแล้วไง ไปกลับ2 ชั่วโมงไม่ทันแน่ๆป้ายบอกว่าตรงนี้คือ Eagle Fall ก็ต้องจินตนาการเอาเองนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะตกมาจากตรงไหน
ข้างบนสวยอยู่ สวย
ไหนตรงนี้นะหินนะ
หมายถึงว่ามันพอทำเสร็จแล้วมันสีเหลืองทอง
ใช่ใช่ใช่ นี่เรามาตอนเดือนตุลาไม่มีน้ำเลย นี่ตรงนี้ก็คือสภาพดั้งเดิมที่มันควรจะเป็น Eagle Fall เพราะมีตะขาบตะไคร่อยู่ แต่ว่าก็มีเสียงน้ำอยู่นะนี่ เสียงแบบเบาบางมาก
เย็นสบายจังเลย
ทางเป็นแบบหินนี้ตลอดเลย ตอนนี้5 โมงแล้ว ขึ้นมาได้แค่นี้ ตกลงต้องกลับแล้ว
พวกเราเดินไปไม่ถึง Eagle Lake เพราะกลัวจะมืดซะก่อนก็เลยตัดสินใจเดินลง
นี่
เอ๊ะเราไม่ได้ปิดไฟห้องเหรอ
อันที่ระเบียงยื่นออกมาอันนั้นอะ
ไม่ต้องปิด
นี่ อันนี้คือห้องที่เราพักนะโอ้โหเหมือนเจ้าของโรงแรมปะล่ะ มีระเบียงส่วนตัวยื่นออกมาด้วยอะ
ค่ะ
นี่วันนี้เช้าวันอาทิตย์ เรากำลังจะเริ่มทัวร์แล้วตอนนี้8 โมง
พวกเราตั้งใจจะไป hiking ที่ Fallen Leaf Lake เพื่อไปดูใบไม้เปลี่ยนสี แต่ว่าพอไปถึงทางเข้าปิด อดเลย ฝันสลาย กลับมาเดินเล่นแถวโรงแรมดีกว่า บรรยากาศยามเช้าของ South Lake Tahoe
นี่คือโรงแรมที่เราพัก Marriott Grand Residence Club นี่ตรงนี้มีเป็นแบบ tram ให้ขึ้นด้วยแต่ว่าเห็นไหมวิ่งวิ่งอยู่นะแต่เขากำลัง test อยู่รู้สึกจะเปิดปลายเดือนหน้ามั้งหรือกลางเดือนหน้าเรามาเร็วไปก็อดขึ้น ตอนนี้ก็เลยได้แต่เดินชมธรรมชาติก่อน ส่วนของที่เราอยู่ตรงนี้จะเรียกว่า Heavenly Village นะ เป็นทางฝั่ง South Lake Tahoe นี่เป็นจุดต่างๆของ คนที่เขาเล่นสกี โห ซ้อมวิ่งใหญ่เลยนะ ให้เราขึ้นไปได้ไหมอ่ะ ขอ เป็นตัวแทนนั่งซ้อมทุกคน อยากขึ้นไปชมวิวข้างบนน่ะ
หยุดแล้ว อ่ะมากด
ได้เวลากลับบ้านแล้ว เวลามาเที่ยวนี่วันเวลาผ่านไปเร็วมาก ตอนนี้เที่ยงเกือบครึ่งแล้ว เรามาถึง Folsom Lake อันนี้อยู่ใกล้กับ Sacramento นะ Lake อันนี้ไม่มีอะไรเลย น้ำก็ไม่มีด้วย นี่ดูตรงเนี้ย ที่ดินตรงนี้นี่คือสมัยก่อน ก็คือน่าจะเป็น น้ำทั้งหมดอะแต่ว่าตอนนี้แบบ เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำเหลือประมาณ 70% นี่คือ เสียค่าเข้าด้วยนะ 12 เหรียญ แล้วก็ ไม่มี picnic area ไม่มีร่มเงาอะไรเลย คนที่มาที่นี่ก็คือ เอาเรือมาเล่น เอาเจ็ตสกีมาเล่นอะไรเงี้ย ห้องส้วมก็ไม่มีเหมือนกัน คณะเราไปสำรวจว่า ห้องน้ำเป็นยังไง เข้าได้หรือเปล่า มาถึงแล้ว Squid Burger the best burger in town อยากกินต้องได้กิน ได้เวลากลับบ้านแล้ว